ไทยนี่คือฮอตฮิตมากในการเป็นสนามในการแข่งขันกีฬาระดับโลก
ใช่ค่ะ
F1 ก็มาแล้ว
อา
F1 มาแล้วต่อมาหลายๆ คนอาจจะชอบใครเป็นสายบาร์บี้ต้องดูเรื่องนี้การขี่ม้า
อืม
เจ้าหญิงแบบเรานั้นจะพลาดการขี่ม้าไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะมีการจัดเตรียม Princess Cup Thailand 2025 อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 22-28 ธันวาคมนี้ ซึ่งจะหนุนให้ไทยนะคะเป็นศูนย์กลางในการขี่ม้าในระดับภูมิภาคอีกด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือทาง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ประชุมคณะทำงานเพื่อเตรียมการแข่งขันขี่ม้า มาในชื่อ Princess Cup Thailand 2025 นะคะ โดยที่ประชุมมีมติจะทำแผนปฏิบัติการแข่งขัน พร้อมเห็นชอบทางกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในงาน ซึ่งอ้างอิงจากความสำเร็จของปีก่อน ซึ่งมีการประกอบไปด้วยการขี่ม้านะคะ The Third Sea Youth Cup 2025 นะคะ และการแข่งขันหลักก็คือ Princess Cup Thailand 25 นะคะ รวมถึงกิจกรรมเสริมหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านอาหารนะคะ การแสดงต่างๆนะคะ มี Street Performance ด้วยนะ แล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับม้ากิจกรรมการประกวดสุนัขค่ะ แล้วก็มี Rising Star พร้อมกับการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อขยายการรับรู้ในวงกว้างอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการแข่งขันขี่ม้ารายการนี้นะคะเป็นพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะโดยในปีนี้คณะทำงานนะคะมุ่งมั่นให้การแข่งขันเป็นไปอย่างสมพระเกียรติโดยกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นค่ะระหว่างวันที่ 22-28 ธันวาคม 2568 ณ สนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่ 2โดยกำหนดการจัดการแข่งขันอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมไปได้เลยสนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่
อืม
2 รักษาพระองค์ซึ่งมีการปรับปรุงเพื่อรองรับการแข่งขันในระดับนานาชาติถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะได้เชิญนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันด้วยเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ Princess Cup Thailand นะถือเป็นรายการสำคัญของวงการขี่ม้าไทยค่ะคุณผู้ชมและเป็นหน้าเป็นตาพูดอย่างนี้ได้เลยในระดับภูมิภาค
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะคะเข้ามาชมเข้ามาเชียร์มาร่วมสร้างบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจในกีฬาไทยไปด้วยกันซึ่งการแข่งขันในปีนี้ค่ะไม่เพียงแต่เป็นเวทีสำหรับนักกีฬาขี่ม้าระดับเยาวชนและมืออาชีพเท่านั้นยังเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศช่วงปลายปีนี้อีกด้วยปักหมุดเลยค่ะ
อืม
22-28 ธันวาคมนะคะก่อนสิ้นปีนั่นเองไปเที่ยวไปชมได้ที่สำคัญนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะถ้าคุณผู้ชมไปงานนี้ก็สามารถไปเที่ยวเส้นทางต่างๆได้ไปชมวัดวาอารามหรือที่สำคัญใครที่อยู่ต่างประเทศอยากกลับมาเขาดาวที่ประเทศไทย
ค่ะ มากๆใช่ค่ะ อืม ได้เหมือนกัน
มาร่วมงานนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องเล่าเลยว่าเรื่องของการขี่ม้านี่น้อยครั้งมากนะที่จะเห็นการจัดการแข่งขันในประเทศไทยเพราะเราก็จะเห็นว่าเพราะมันเป็นการแข่งขันที่
อ่า
มีความแบบเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ต้องวิ่งใช้พื้นที่เยอะ ดังนั้นเราจะเห็นในรูปแบบของต่างประเทศซะส่วนใหญ่
อา อืม
ดังนั้นคือโอกาสที่ดีมากๆที่คนไทยอย่างเราเนี่ยจะได้ไปเห็นจริง ๆ แล้วว่าการแข่งขันการควบม้าต่างๆ การขี่ม้าผ่านเรื่องของสิ่งกีดขวางต่างๆ มันจะสนุกและมันขนาดไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็มีกติกาที่รู้สึกว่าเป็นกติกาที่
แล้ว
เราคนไทยเองก็ต้องไปเรียนรู้ในส่วนนั้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งแต่ละปีนะคะทางกรมประชาสัมพันธ์ของเราก็มีการ PR ประชาสัมพันธ์รวมถึงการถ่ายทอดสดด้วยทางช่อง
อืม ค่ะ
NBT นะคะปีนี้ก็รอติดตามได้เพราะว่าแต่ละคนก็รุ้นว่าช่วงปลายปีจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง
อืม
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่หนึ่งงานภาคภูมิใจเพราะว่า
ค่ะ
ทางสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ทรงดำริมาแล้วนอกจากที่หลายคนบอกอุ๊ยทำไมพระองค์ทรงถ้าเป็นภาษาบ้านๆทำไมทรงเก่งจังทั้งเรื่องของผ้าทอเรื่องของกีฬาการขี่ม้าโอ้โหสุดยอด
ค่ะ ใช่ถ้า การกีฬาด้วยขี่ม้าเนี่ยใช่พระองค์ท่านก็เขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือครบทุกด้านเลยจริงๆนะคะแต่ที่ฝากไว้ในช่วงท้ายรายการแบบนี้เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ครบจบ ค่ะ อืม
ทั้ง 7 เดือน 7 ช่วงนี้ก็คือที่นครพนมนะคะมี
ค่ะ
7 วัน 7 คืนด้วยกันรวมถึงที่อุบลราชธานี เริ่มไปเลยตั้งแต่ 9 10 11 นะคะไปจนถึงวันที่ 13 ในเรื่องของการดูขบวนเทียนต่างๆ สามารถมาชมเรื่องของการแสดงภาคกลางวันและกลางคืน เพราะว่านางรำนะคะเขามีการเตรียมอย่างยิ่งใหญ่โชว์สุดพิเศษทั้งช่วงกลางวันกลางคืนรวมถึงขบวนเทียนต่างๆ จากช่างฝีมือทุกที่ที่เขาแบบรังสรรค์ออกมาให้ชมกันเลยค่ะ
ค่ะปีนี้ก็ครบรอบ 124 ปีนะคะงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีแล้วพบกับเราสองคนรวมถึงทีมงาน
ค่ะ
NBT UBON ด้วยที่จะถ่ายทอดสดนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ